สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันพาสามีฝรั่งแล้วก็คุณพ่อนะคะ มาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ แวะไหว้พระวัดมหาธาตุนะคะ เป็นไงคะเนี่ยผู้ร่วมผู้ร่วมทีมนะคะ ไม่รู้ว่าฝรั่งจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ทุกคน วัดมหาธาตุนะคะ เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ความเชื่อและวัฒนธรรมนะคะ ผ่านสถาปัตยกรรมนะคะ และอารยธรรมที่ยังหลงเหลือให้เราได้ชื่นชม แล้วก็ได้ศึกษากันจนถึงทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง พี่กันก็อยากจะให้ฝรั่งเขามาเห็นนะคะ แล้วก็จะได้บอกให้เขาเห็นแบบได้สัมผัสบรรยากาศเก่าๆ อันนี้พี่กันก็เคยมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกแต่ว่าไม่เคยมาที่เราที่สุโขทัยเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของพี่กัน อันนี้ลูกสาวกับน้องสาวนะคะกำลังถ่ายรูปอยู่ สองคนนี้ก็จะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ วัดมหาธาตุนะคะจะอยู่ใจกลางเมืองสุโขทัยนะคะ เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดในอดีตนะคะ เนื่องจากเป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีต่างๆนะคะ รวมถึงเป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนานะคะ อันนี้เดินกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ผู้สูงวัยก็เริ่มจะเหนื่อยนะคะ เห็นไหมคะ นั่งหอบกันนะคะ สามีก็หกสิบแล้วนะคะ คุณพ่อก็เก้าสิบสามนะคะ แต่ว่ายังแข็งแรงนะคะ ยังเดินเหินสะดวกค่ะ แล้วก็เป็นคุณพ่อที่แข็งแรงมากๆ อันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ เสื้อเหลืองนี่ก็คือแม่นมของลูกสาวนะคะกำลังถ่ายรูปอยู่สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ขนาดแบบวัดแบบเก่า แล้วก็เสื่อมไปตามสภาพ เสื่อมไปตามกาลเวลานะคะ เพราะว่าวัดนี้น่าจะสร้างมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ แต่พี่กันอ่านนะคะ ก็ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าสร้างขึ้นตั้งแต่พศใดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนนะคะ แต่ว่าสร้างขึ้นในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ นะคะ ข้างในก็จะสวยนะคะ พี่กันว่าสวยค่ะ ถึงจะจะเก่านะคะ ถึงจะ เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นซากหักปักพังนะ แต่ว่าสวยค่ะ ถ้าเกิดแบบว่าเป็นเมืองที่สร้างขึ้นใหม่ๆนี่น่าจะสวยมากๆเลยนะคะ สวยทุกมุมค่ะ พี่กันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ของวัดเท่าไหร่นะ แต่เขาบอกว่าวัดเนี้ยจะมีวิหาร มีโบสถ์ มีมณฑลและเจดีย์กว่า สองร้อย องค์นะคะ นะคะ เนี่ยมุมนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะ สวยทุกมุมนะคะ มิน่าฝรั่งเขาชอบมากันนะคะ เนี่ยไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ ก็เลยให้ชมภาพนะคะ ถ้าแบบว่ามีกล้องสวยๆอย่างเงี้ย มาถ่ายน่าจะสวยมาก อันนี้พี่กันใช้มือถือนะคะ ก็เลยได้แค่นี้นะคะ นะคะ สวยมากๆเลย มุมนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหมคะ คนมาเที่ยวมากมายเลยค่ะ อันนี้กำลังรอคิวถ่าย ถ่ายรูปตรงนี้นะคะ นี่เขามาไหว้พระกันนะคะ คนต่างชาติมาเที่ยวค่อนข้างเยอะค่ะ รอบๆก็เขาก็บูรณะได้ดีนะคะ สวยค่ะ สะอาด กว้างมากเลยนะคะเนี่ย ได้มาเห็นก็เป็นบุญตาแล้วค่ะ เพราะว่าสวยนะคะ มีมนต์ขลังอย่างหนึ่ง เหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ ไหว้ถ่ายรูปตรงนี้จุใจแล้ว อันนี้สะพานตรงนี้เขากำลัง เอ่อ ทำสะพานออกมาเพื่อทำลอยกระทงนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้เราเช่ารถกอล์ฟนะคะ เพื่อชมสถานที่เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วค่ะ เห็น เอ่อ คนขับนะคะ เขาก็จะบรรยายด้วยนะคะ ว่าสถานที่แห่งนี้ เอ่อ เกือบสอง น่าจะ สองพัน ไร่นะคะ อันนี้เฉพาะรอบข้างในนะคะเนี่ย อันนี้ไม่รวมรอบนอกนะคะ อันนี้เรามาผ่านตรงน่าจะเป็นพระปรางนะคะ ก็เลยแวะถ่ายรูปนะคะ ก็พี่กันก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอ ช่วยกดติดตามพี่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่กันตลอดมานะคะ